สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว มันยังพามาแล้ว มาพร้อมกับความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ FC อีกหนึ่งคลิปนะครับพี่น้อง เสร็จสิ้นภารกิจเช้านี้นะครับพี่น้อง
หลังเลิก หลังเลิกหมอลำหลัง
โอ้ เตยล่าแล้วเลย
หลังเตยล่า เบิ่งความเสียหายด้วยล่ะ
ไป พาพี่น้องครับเบิ่ง
ความเสียหายยับเยินเลย
โอ้โห
พี่น้อง จากวัดที่สะอาดสะอาด
เดี๋ยวกะสะอาดคือเก่าหั่นละ
บ่แม่น
ฮะ
บ่งบอกถึงว่า
คนหลาย โอ้ คนหลายครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ ที่มาให้กำลังแรงใจทีมงานสาวน้อยเมื่อคืนนี้อย่างล้นหลามเลยนะครับพี่น้อง เดินวัด
หลายคักเลยนะ
เดินวัดกว้างๆ เต็มหม้อกอกเลยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องครับไปเลาะเบิ่ง
หม่องเพิ่นลอยกระทง หลังจากเพิ่นลอยกระทงหลายๆ เมื่อคืนเนี่ย
ไปพี่น้องเฮานะครับ มื้อนี้จะเดินทางเข้ากรุงเทพฯ อีกนะครับ พี่น้อง ไปที่
แม่น
วัดสีชมพู
แถวปทุมธานี
อยู่ปทุมธานีนะครับ แถวๆตลาดไท แถวๆรังสิตนะพี่น้อง ตลาดไท
บ่เอาทีนี้
ฮะ
เพิ่นบ่เอา
เพิ่นต่อยบ่ได้ <laughs> เพิ่นต่อยบ่ได้ ยังหลายอยู่ตัวนี้พี่น้อง โอ้ เอาเสือตัวนี้คือเสือสอยดาวแท้
บ่ บ่
แม่นบ่
คนละตัว
คนละตัวติ
เสือสอยดาวอันอีน้องสามสอยได้แขนสั้นตัว
โอ้
แล้วตัวนี้อีแขวเอามา
โอ้ อีลูกสาว ลูกสาวแขว โอ้ย พี่น้องยังเหลือหลายอยู่นะครับ เหลือหลาย เหลือหลาย
เพิ่นบ่เอา เพิ่นบอกว่า
เฮ้ย เอาตัว
ขอเพิ่นจักอันกัน
โอ้ มันคือจักรยานแม่พ่อเอาไปอันแจกเด็กน้อยเถอะ เออ ราคา
จักรยานเอาไปแจกเด็กน้อยนะ
เออ
ปรารถนาไปพบอีก เขาเรียกว่า
โอ้ย ไปเบิ่งกระทงเลยพี่น้องบาดนี้ เอเร่ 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 ปลากะง่อมพ่อปลาบาดนี้
ปลา
พี่น้อง พาพี่น้องครับเบิ่งหม่องเพิ่นลอยกระทง ว่าคนหลายคนหลายส่ำใดก่อนที่สิไปตลาด
ไปตลาดครับพี่น้อง
เดี๋ยวพาพี่น้องครับไปเที่ยวตลาดบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ ปื๊ด ปลาขึ้นบาดนี้พี่น้องบาดนี้
บางทีเราก็ไปเกิดเป็น
เห็นคักแล้ว เห็นคักแล้ว ปลา
บางทีก็ไปเกิดเป็นเปรต
ปลาอิหยังไง
บางทีก็ไปเกิดเป็นสัตว์
ปลาตะเพียนน่ะ
บางทีก็ไปเกิดเป็นอสุรกาย บางทีก็ไปเกิดเป็นมนุษย์
ตกลงไปปลากินเด้อ
ที่ไม่มีพระธรรมคำสอน ไม่มีสัตบุรุษ
พี่น้องเห็นบ่
เป็นมิจ
พี่น้องเห็นบ่
เห็น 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 เห็น
แล้วเบิ่งกระทงดูบัดนี้
แม้จะเกิดเป็นมนุษย์มันก็
โอยขึ้นไป
เพราะฉะนั้น
โอ้ย บ่งบอกถึงความศรัทธาของพี่ของน้องนะครับ ของพี่น้องเพิ่นมาร่วมลอยกระทงกัน โอ้ย ซ่อนแต่ปลา
ปลา
ปลา ปลา พี่น้อง ปลา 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 ปลา
เป็นของยากมาก
ปลา
การเกิดเป็นมนุษย์
โอ้ แม่นแท้นี่
โอ้ นี่ก็มี
อันนี้บ่ลอยตินี่
ลอยแล้ว
โอ้ เพิ่นเอาขึ้น เพิ่นเอาขึ้น
แล้ว
เออ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดดีดิ เพิ่นเฮ็ดให้น้ำไหล
หลวงพ่อพระ
เพิ่นเอาเครื่องคูโบต้าสูบน้ำแล้วดันไปพุ่นเลย
ความยาก
แม่น
ก็ไหลเวียนมาบัดนี้บัดสุดท้ายเพิ่นเอาไหนขันแล้วเพิ่นขันไว้บ่ให้กระทงลอยมา
แม่น เออ เพิ่นก็ไปดักเอาอยู่หั่น
แต่ส่วนมากสิบ่เป็นโฟมเนาะ มีแต่
ฟังพระ
ขนมปังกับอันใบตอง
กับอันนั้น
ดอกไม้ดอกไหล
ต้นกล้วย ต้นกล้วย
แม่น วัตถุดิบ
นะครับพี่น้อง โอ้ย ปลาตะเพียน
เราจะต้องพิจารณากัน เพราะอายุของเราก็หมุน
หลายหลาย
อำนาจของกาลเวลา
คนกันหลาย ไป พาพี่น้องเข้าไปเที่ยวตลาด
เบิ่ง แต่ว่าความงามมันยังเหลือเด้
เออ เหลือ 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 พาพี่น้องเข้าไปเที่ยวตลาดบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ ว่าเราจะได้อะไรกิน ทีมงาน ส.กินเกลี้ยงนะครับ ตอนนี้ท่านประธานอันการใช้เพิ่นกำลังเลาะคือกันอยู่ ประธานอันสมาคม ส.กินเกลี้ยง <laughs> โอ้ย ความงามยังคือเก่าอยู่พี่น้อง ฮะ โอ้ย เอ้ย งามงามพี่น้อง งามงามนะ ไป พาพี่น้อง
ความตายนี่มันเป็นอนิมิต
นี่ สวยงาม สวยงามนะครับ
ดีนะ
เออ
ดีแฮง
เงินทองเนี่ยญาติโยม
แดนเนรมิตคือแดนสวรรค์นี่แหม
เออ นะครับพี่น้อง ทุกๆ ปี
ตั้งแต่กี้เป็นสาวส่ำน้อยก็พุ้นเด้อ แต่เป็นสาวอยู่ บ่แม่นสาวส่ำน้อย สาวอีหลี ลงวัด อันเพิ่นพาไปเฮ็ด เฮ็ดเป็นอยู่เด้อนี่ เฮ็ดเป็นอยู่เด้อนี่
เพิ่นอันนี้หยังนี่
เพิ่นเอิ้น แต่กี้เอิ้นไปเฮ็ดยุ้งแมงมุมเนาะ เขาเจ้าว่า
โอ้ แมงมุม
อันลงวัดไปเฮ็ดยุ้งแมงมุมเพิ่นว่านี่ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหลายก็ปานนี้ อันนี้ก็เฮ็ดหลายโพด
ไป เอาพาพี่น้องครับไปเลาะเบิ่งกับข้าวอยู่ตลาดนะครับพี่น้อง ไป เดินไปด้วยกันนะครับ
ตาม
ฮะ อะไรอีก
ตามมา
โอ้ ตามมาเรื่อยๆ ว่าซั่น เอามัคคุเทศก์
ความงามยังเหลือนะ ความงามยังเหลือ
ไม่ใช่พ่อเป็นมัคคุเทศก์ พาพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ โอ้ ปลาก็ขึ้นหัวพ่อปลาบาดนี่ ยุ่มยำยุ่มยำได้อพี่น้อง ปลาตะเพียน โอ้ ท่งทิวนะครับพี่น้อง
มางามกระโดด งามแฮง งามแฮง
สร้างคุณงามความดีอันจะเป็นที่พักแรง
บุญแล้วเพิ่นก็เริ่มเก็บสิ่งเก็บของคือกันล่ะพี่น้องนะครับ
สร้างคุณงามความดีอันจะเป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจของเรา บ้านข้างนอกเป็นที่พักกายนะ
ภายในบริเวณวัดนะครับพี่น้องเนาะ น้องๆ ก็กำลังทำความสะอาดกันนะครับ ไปยัง
เอารถมันไป
โอ้ติ น้องๆ ก็เริ่มทำความสะอาดกันแล้วนะครับพี่น้อง
เฮ้ย บ่เป็นธรรมดา
เดินกว้างๆ เต็มหมอกกอกเลยคนนะครับ หวังว่าพี่น้องมื้อแลงก็คือสิเต็มอีกคือกันนะครับ มื้อแลงพ้อพี่น้องอยู่ทางวัดสีชมพู วัดทวีการาน อิหยังกะ การานราม อิหยังประมาณนี้ครับพี่น้อง แถวคลอง 4 ปทุมธานีนะครับ แถวตลาดไทว่าซั่น เพิ่นว่า ได้ยินแต่เพิ่นว่า <laughs> เอา เฮิงหนึ่งยังพันได้มอดอยู่ก็มี เอ้ย เออ งามเนาะ ปลาอิ่มขนมปังบ่ <laughs> ปลาอิ่มขนมปัง
แม่นจ้ะ
เออ นี่บ่กินเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นอิ่มอะ
เพิ่นอิ่มแฮง
เออ ปลาตะเพียน โอ้ย กำลังงามเลยพี่น้องนะครับ หวานปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ บาดนี้ขึ้นหัวเลยบาดนี้นะครับ ฮะ อ่ะ เจอกันไป
นี่แหละนี่แหละแต่ที่ตลกเพิ่นว่า
ว่า
รำวงวันลอยกระเทย
<laughs>
รำวงวันลอยกระเทย บุญจะส่งกระเทยสุขใจ กระเทยหลายหลายไปใส่ว่าอ่อนซ้อนมีความสุขย้อนเขาเจ้าเนาะ
โอ้แม่น
มีความสุขย้อนเขาเจ้าอีหลีแต่บ่มีเขาเจ้าสิบ่มีสีสัน
แม่น เรียบร้อย
ไปแล้วว่า
บ่เป็นบุญไป
บ่เป็นบุญ
บ่เป็นบุญละคัน
หน้าเวทีก็บ่ม่วนถ้าบ่มีเขาเจ้าแหมยอมรับยอมรับอันนี้ยอมรับนับถือยอมรับนับถือ
แม่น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  อันเฮ็ดกระทงบ่ลอยนี่ก็มีแต่เพิ่นได้ล่ะเฮ็ด
แม่นมีแต่เพิ่นล่ะมีแต่เพิ่นล่ะ
มีแต่อันน้องๆสาวประเภทสองได้ล่ะเป็นผู้เฮ็ด
นี่จังเสีย
เนี่ยงามนี่
เนี่ยแต่ว่าคันคนธรรมดาเฮ็ดสิ
เฮ้ย โอ้ยคันผมเฮ็ดบ่ได้ปานนี้ซ้ำ
คันคนธรรมดาเฮ็ดก็สิประมาณนี้แม่นบ่
เออแม่นแม่นแม่น
นี่สิประมาณนี้
เออ
แต่ถ้าว่าคันเขาเจ้าเฮ็ดสิเป็นแบบนี้ได้ป่ะเนี่ย
เออถ้าเป็นน้องๆสาวประเภทสองเฮ็ด
สิเป็นแบบนี้เนี่ย
คือ
เนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดงามๆมึงจ้ะ
แม่น ศิลป์เพิ่นดีเลย
แม่น แต่ถ้าคนธรรมดาเฮ็ดแบบนั้น
เออแม่นแม่นถ้าผมเฮ็ดสิเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะพี่น้องนี่นะครับแต่ว่าคันให้น้องๆสาวประเภทสองเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้นี่
อ่า
นี่สวยงามเลยนี่
นับถือยอมรับยอมรับ
เอ อเป็นบุญเป็นงานกันแล้วย้อนเพิ่นหั่นล่ะนะครับไป
เอาบัดนี้สิพาพี่น้องเขาไปเลาะตลาดหาแนวกินโอเคเดิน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 
ไป โอเค ไปเดิน เดินสวนมาทางนี้พ่อทีมงาน
ห้องนั่งเงินเก็บของอยู่พุ่นพาไปตายไปอาบน้ำ
สอกินเกลี้ยง จะได้หยังแม่
หาแนวกินเลี้ยงพ่อใหญ่หวัง
จะได้หยัง โอ้เอาถ่าซะเกินสิไปซื้ออยู่
ก่อนไปเอาอีกกัน
เออเออ
เออถ่ากันถ่ากัน
เอาอีกกัน พาไปตายไปอาบน้ำอยู่
สงสัยแม่ค้า เบิ่งหมอลำหิวนอนมีร้านปิ้งไก่ร้านเดียว
โอ้โห
เอาวนเบิดละติไปก่อนสัน
ไปสินะไปเดินเดินเดิน
สงสัย แม่ค้าหิวนอน
เดินเดิน <laughs> ใส่ไม่ได้หิวมากว่าสั่น ขามาถึงตลาดแล้วพี่น้องบาทนี่ ไปดูซิว่าเราจะได้อะไรกิน โอ้ ตลาดสุขเจริญ บ้านศาลเจ้าไก่ต่อ ตลาดสดครับพี่น้องครับนะครับ โอ้รู้สึกว่าจะมีอะไร โอ้มันจะไกลไกลไกล
เนี่ยเขาทั้งคนของเขา
หืม
นั่นแหละ
ยกขามันพ้น
<laughs> ตอนนี้ฟองให้เขาอยู่หาเขาก็ที่ตัวแดน
<laughs> โอ้ วันนี้ไปเขาอยู่ไปรัดดิโอ
ยกขาพ้นอย่างเดีย้ว
โอ้ยกับเขาพี่น้อง ปิ้งหมู ฝั่งทางนี้แม่นะครับ ว้าว อันนี้ปิ้งตับไก่ แม่จะเอาอะไร
<laughs> จาก
ฮะ
จาก
จัก เอาอะไรนี่
อะไรคะ
ไม่เท่าไหร่ครับนี่
10 บาทจ้า
อันนี้ไม้10 บาท10 บาทเบิร์ดมั้ครับ
จ้า
โอ้พอกินอยู่ไม้10 บาทไม้10 บาท เอาสองไม้
อันนี้กึนเด้อเนี่ย
ครับ เอาเลย สองไม้ ไม่เอาตับอีกบ่ บ่ เอาปิ้งหมูบ่
ตอนนี้คิดหาแล้ว อยาก บ่มี บ่อยาก เอาเลย อยากหยังเอาเลย
เอา
บ่ออกความเห็น
20 บาทจ้ะ
ครับ
มีข้าวเหนียวไหมครับ ข้าวเหนียวห่อกี่บาทครับ
เท่าไหร่ก็
อันนี้มา
20
10 บาท
โอ้ แต่ว่าถูกด้วยเนาะ มันขายถูกอยู่ มันขายถูกอยู่เลย
เอาข้าวเหนียว
ไปยังอีก
หกห่อ
เราเบิ่งอีกก่อน เบิ่งอีกก่อน
ไป รอเบิ่งทั้งหมด
ยังเลยครับ
ก็จังเอาก็ได้
ข้าวเหนียว 30 เนาะ
ย่างไปสุดแล้วพี่น้อง บ่มีอะไรเลยครับ เอาปิ้งหมูคือเก่า เดินเอาปิ้งหมูนำคุณยายครับ แซ่บเหมือนกันนะปิ้งหมู ปิ้งหมูนมสดนะครับ แซ่บคือกัน เอาปิ้งหมู ปิ้งหมู ปิ้งหมู
มันนักไปเนี่ย
เออ
5 บาทจ้ะ อันนี้เด้
ไม้ใหญ่เด้
อันนี้ 10 จ้ะ
โอ้
เออ เอาจ้ะ
เอาจะได้ เออ เอาสี่ไม้
20 บาท
จ้า ข้าวเหนียวบ่
บ่ครับ
กลับบ้านเลยแม่นบ่เนี่ย
ครับ
คิดว่าไปต่อ ขอบคุณค่ะ จะเจอกันใหม่ปีหน้า
ครับผม มาเจอกันใหม่ปีหน้า ว่าซั่นแม่ค้าว่านะครับ อ่ะ ไปซะ ขออนุญาตพี่น้องครับไปกินข้าวนะครับ ตื้มกันก็คงไม่ดูพอดี
แม่น
นะครับพี่น้อง
ตื้มกัน
เออ เอา ซั่นขออนุญาตพี่น้องครับไปกินข้าว ขอบคุณ เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ โอ้ ประธาน โอ้ เพลเพล แล้ว แล้วสิไป
ได้อะไรยัง เอา
ไก่กระบู
ไก่กระบู
เอาหมูปิ้งคือกัน
เออ เอาซั่นนะ
เอามา มา มา
ไปซั่นนะ เอาหมูปิ้ง เอา เขาบ่ถืกทางในบ้านนี่นะครับ ไป ขออนุญาตพี่น้องครับไปกินข้าวนะครับ ขอบคุณเข้ามาคอมเมนต์พี่น้องเฮาที่มีให้ช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์ มื้อนี้โชคหมานำลำเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 1 นะครับ
ใครจะเป็น
เศรษฐี ชั้นนาซี ชั้นนาซี อ่ะ สุดท้ายไปพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่ผู้สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ